คลิปนี้อาจจะเสียงแปลกๆไปหรือว่าอาจจะเสียงเหินไปบางทีนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม ฉันคือคนสุดท้ายที่พวกแกจะได้เห็นยังไงล่ะ
น้อยไอเด็กเวรนี่แกบ้าไปแล้วหรือยังไงฮะ ตายเลยอย่างนั้นเหรอ
บ้านะนี่มันโหดเกินไปแล้ว ถ้าเป็นไปตามข้อมูลที่เย่หลิงเทียนบอกมากลุ่มชิงเหมินพวกนี้เป็นพวกที่ก่ออาชญากรรมทุกประเภท ทั้งลักลอบขนยา รับจ้างฆ่าคน ค้าของเถื่อน หรือแม้แต่ขายอาวุธสงคราม เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับพวกมันเลยล่ะ พวกระยำแบบพวกแก ฉันไม่ควรปล่อยให้รอดชีวิตไปแม้แต่คนเดียว คุณเจิ้งจิงหมิง ดูเหมือนว่าข้างล่างจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะ
บางทีพี่น้องบางคนของผมอาจจะทะเลาะกันอยู่ก็ได้ครับ ไม่ต้องกังวล นอกจากนี้ที่นี่ได้รับการคุ้มครองจากผู้อาวุโสของกลุ่มชิงเหมินเลยไม่มีอะไรให้ต้องน่าเป็นห่วงหรอกครับ
ในเมื่อคุณพูดแบบนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วละงั้นเราก็กลับมาคุยเรื่องธุรกิจกันต่อเถอะ ตราบใดที่คุณยกแผนที่สนามบินเจียงหนานให้กับผม คุณจะได้เป็นตัวแทนธุรกิจท่าเรือเจียงเฉิงในอนาคตอย่างแน่นอน
อะไรนะ แผนที่ในสนามบินเจียงหนานอย่างนั้นเหรอ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับความปลอดภัยของประเทศจีนเลยนะครับ
นี่มันเป็นการทรยศประเทศเลยนะครับ
ใจเย็นๆก่อนเด็กๆ ทั้งการลักลอบค้าอาวุธเถื่อน การค้ายาเสพติดเรื่องพวกนี้ก็ทำให้เราติดคุกหัวโตได้แล้ว แค่นี้พวกนายยังจะกลัวอยู่อีกเหรอ เรื่องนั้นมันก็
เพิ่มเข้าไปอีกอย่างนะครับคุณเจิ้ง ประเทศเอ็มของพวกเราจะสนับสนุนกลุ่มคุณอย่างดี พวกเราจะจัดหาอุปกรณ์อัตโนมัติที่มีความแม่นยำสูงจำนวนสิบชุดให้กับกลุ่มของพวกคุณ คุณคงจะรู้อยู่แล้วสินะว่าอุปกรณ์พวกนี้มีมูลค่าตั้งห้าสิบล้าน
ถ้าหากคุณพูดแบบนั้นแล้วแล้วก็พวกเราจะกล้าปฏิเสธได้ยังไงล่ะครับ
พวกเรายินดีที่จะร่วมมือ
พวกเรายินดีที่จะร่วมมือ
อะไรนะมันเกิดอะไรขึ้น
อะไรนะมันเกิดอะไรขึ้น
พวกแกกลายเป็นสุนัขของประเทศเอ็มไปแล้วสินะ ไอสารเลวอย่างพวกแกน่ะ ต่อให้ตายเป็นพันครั้งก็ยังไม่พอ
ไอเด็กนี่หน้ามันเหมือนกับไอขยะเย่เฉินนั่นเลย เป็นไปไม่ได้ ไอหมอนั่นมันต้องตายไปแล้วสิ กาดพวกนี้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกันออกมาเดี๋ยวนี้
ถ้าหมายถึงพวกที่อยู่ข้างนอกแล้วก็ พวกมันก็คงนอนอยู่ละมั้ง แล้วก็คงไม่มีทางตื่นขึ้นมาแล้วล่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ พวกนั้นเป็นนักสู้ระดับสูงเชียวนะ มันจะมาพ่ายแพ้ให้กับคนอย่างแกได้ยังไง
เออ เอกสารไปไหนแล้วนะ เอ๊ะล้วงดูก่อนนะ เจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้ยอะไรเนี่ย นี่คืออะไรนะ
เซ็นซะ
สัญญาโอนหุ้นแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างนั้นเหรอ แกมันบ้ามาก แกคิดที่จะเก็บชิงเหอกุ๊บไว้เป็นของแกเองอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้หนุ่มน้อย
ฆ่ามันซะ
รับทราบครับบอส
เหอ
เจอนี่หน่อยเป็นไงไอ้หนู โอ้โห กับเด็กตัวแค่นี้แกเล่นเอาปืนขนาดนี้มาเลยเหรอเนี่ย แกนี่ช่างไร้ปาณีจริงๆ
ฉันเคยเห็นอาวุธหนักมามากมายนะ แต่ฉันก็ไม่เคยคิดที่จะใช้มันหรอก เอาคืนไปซะ
โอ้
เหวอ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
มันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะไอ้หนู แกลนหาที่ตายแล้วล่ะ ไปไปลุยกัน
เฮ้อ ก็แค่ระดับครึ่งก้าว เข้ามาเลยทั้งสองคนเลยนั่นแหละ แต่ต่อให้พวกนายเข้ามาพร้อมกัน มันก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
อ้า
เมื่อเทียบกับฉันแล้วระดับแค่นี้มันยังห่างไกลไอ้หนูเอ้ย
โอ้ย ใครเป็นไอ้หนูของแก ฉันแก่กว่าแกตั้งเยอะนะโว้ย นี่มันระดับปรมาจารย์นี่นา ทำไม ทำไมเด็กอย่างแกถึงเป็นระดับปรมาจารย์ไปได้ แกเป็นใครกันแน่